วันนี้ก็วัน เราจำง่ายๆ ก็คือเป็นครั้งแรกที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดงธรรม เป็นครั้งแรก ถ้าเปรียบเทียบ การแสดงธรรมมันก็หมุนกงล้อเราเห็นไหมว่าล้อเนี่ย ล้อเครื่องบินก็ตามก็จะหมุนไป ล้อรถมันจะวิ่งไปเรื่อยๆนะถ้ายางไม่แบน วิ่งไปเรื่อยๆมันเป็นวงกลมไป พระพุทธเจ้าหมุนกงล้อของพระธรรม นะพระธรรมก็เรียกว่าพระธรรมจักร จักระและจักรก็คือเป็นวงเป็นกงล้อที่ พระธรรมนี้จะหมุนไปเรื่อยๆจากที่แสดงธรรมครั้งแรก ให้พระปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูป ตอนนั้นยังเป็นฤาษีก็ได้ เป็นนักบวช พระพุทธเจ้าแสดงครั้งแรกที่ป่า อิสิปตนมฤคทายวันก็คือป่าที่เป็นที่อยู่อาศัยของฤาษี มีเก้งมีกวางมีเนื้อ เป็นที่ สงบเงียบนะความหมาย พระพุทธเจ้าแสดงธรรม องค์แรกที่ได้ เข้าใจธรรมะก็คือท่านพระโกณฑัญญะ พระโกณฑัญญะ รู้แล้วพระพุทธเจ้าเลยเติมคำว่าอัญญา อัญญาแปลว่ารู้ คือพระโกณฑัญญะ รู้แล้วหนอคือพระโกณฑัญญะรู้แล้ว รู้อะไรรู้ความจริง อันประเสริฐก็เรื่องของทุกข์ คือความทุกข์ ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องอาศัยเหตุปัจจัย คือตัณหา ความอยากความไม่อยาก ความเพลิดเพลินคือตัณหา เป็นเหตุให้ทุกข์เกิด งั้นความดับทุกข์ จะดับได้ก็ต้องดับที่ถ้าตัณหาไม่มีความทุกข์ไม่มี ครับก็จะเกิดความพ้นทุกข์ได้ อันนี้หนทางที่จะพ้นทุกข์เนี่ย เราก็ทำกันอยู่แล้วอย่างเช่นวันนี้เรามา ทำบุญ ใส่บาตร อันนี้เป็นหนทางความพ้นทุกข์ทั้งนั้นเลย ไหว้พระสมาทานศีล ถวายพระพุทธรูป ถวายพระป่าถวายของสังฆทานทั้งหมด เป็นการเสียสละ สิ่งที่เป็นของของเรานี่ออกจาก จิตใจของเรา แล้วก็ถามว่าสิ่งที่เราเสียสละนี้ มันจะกลับย้อนมาอยู่ในใจนะมันไม่ได้หายไปไหนเพียงเราเปลี่ยน จากวัตถุ ก็มาเป็นนามธรรม ในใจเป็นพลังงาน เปลี่ยนสสารที่มันหยาบเปลี่ยนเป็นความละเอียด ที่อยู่ในใจ ในการสร้างสมอบรมแบบนี้เนี่ย พระปัญจวัคคีย์ทั้ง5รูปได้ทำมาแล้ว ทำมาจนเต็มเปี่ยมแล้ว ศรัทธามั่นคง ในพระพุทธศาสนา ศรัทธามั่นคงยังไงก็พระท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้ทำนาย ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย จะได้ออกบวชและสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนั้นท่านยังเป็นพราหมณ์ซึ่งยังอายุน้อยสุด ในพราหมณ์จำนวน108พราหมณ์ เมื่อพระพุทธเจ้าเจ้าชายสิทธัตถะออกบำเพ็ญ ปฏิบัติทุกกิริยาท่านก็ติดตามไป ศรัทธาอุปถากพระเจ้าทั้ง6ปี พระเจ้าทรมาน ร่างกายของพระองค์เองเนี่ยสลบไปถึง3ครั้ง ซึ่งการทรมานของพระพุทธองค์นี้ไม่มีใครจะทำได้แล้ว ไม่มีมนุษย์คนไหนจะทรมานได้ขนาดนี้ถ้าทรมานขนาดนี้ก็ถือว่าต้องจบชีวิตไปตายแน่นอน แต่ครั้นี้พระพุทธเจ้านี่พระองค์ไม่ตาย ตราบใดที่ชาตินี้พระองค์ยังไม่สำเร็จพระองค์ไม่มีทางตายเลย แต่พระองค์ก็ มาคิดพิจารณาว่า ความเพียรที่พระองค์ได้ทำเนี่ยสุดๆแล้ว ไม่บรรลุเพียงการทรมานตนเพื่อบรรลุนี้เป็นไปไม่ได้แล้ว และไม่มีใครจะทำได้ด้วยพระองค์ก็ทราบแล้ว ไม่ใช่หนทางละ หรือว่า นักบวช บางจำพวกอาจจะว่ามีแต่ความสุขแล้วเมื่อ ความสุขมันสูงสุดแล้วจะบรรลุก็ไม่ใช่อีก พระองค์จึงมาค้นพบทางสายกลางคือศีลสมาธิปัญญา และพระองค์ได้ตรัสรู้และได้เสวยวิมุตติสุข ก็ได้ความเมตตากรุณาพระองค์ก็ เสด็จมาโปรดพระปัญจวัคคีย์ นี่ถ้าพระยาโกฏัญญานี้ มีศรัทธามากที่สุด นะศรัทธาที่สำคัญ แต่ศรัทธาที่เกิดจาก ความเชื่อที่ท่านมีความรู้ ดูตามหลัก นะของพราหมณ์ บวกลบคูณหารตัวเลขหรือดูบุคลิกลักษณะ ของเจ้าชายสิทธัตถะแล้วก็จะต้องเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนนี่เขามีตำราดูกันมานะตั้งแต่นั้น เรียกว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นมาแล้วพร้อม ร่างกายของพระองค์นี้ แตกต่างจาก มนุษย์ทั่วไป มีร่างกายที่ครบถ้วนตาม ตำราพราหมณ์ที่จะสำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาอย่างมากแล้วศรัทธาไม่ใช่ธรรมดาด้วย ศรัทธาเกิดจากสมาธิที่ตั้งมั่นอย่างมาก แต่ถึงกระนั้นก็ตามนะ ปัญญายังไม่มี เมื่อพระพุทธเจ้าหันกลับมาบริโภคอาหารความศรัทธาก็เสื่อมถอยไปได้ เสื่อมถอยไปได้เพราะคิดว่าพระพุทธเจ้าคงไม่ได้ตรัสรู้แล้ว เมื่อเสื่อมถอยไปแล้วเป็นยังไง ก็ ไปหาทางปฏิบัติเองดีกว่าก็เดินทางมาไปสิปทนะมฤคทายวัน พระพุทธเจ้านี่พระองค์ก็เมตตากรุณาอีก เสด็จดำเนินไปจนถึงวัน อาสาฬหะเนี่ย 2,600 กว่าปี ตั้งแต่พระองค์ได้แสดงธรรมนะ คราวนี้พระพุทธเจ้าตรัสเป็นสัจจวาจาว่า พระองค์เนี่ยได้สำเร็จแล้วนะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว คำนี้เราเคยพูดให้เธอฟังไหมเธอเคยได้ยินไหม ต้องเข้าใจก่อนว่าความเป็นสัจจะ นะของ บรมโพธิสัตว์บารมีเต็ม และท่านสำเร็จแล้วเนี่ยท่านพูด มีพลังมากมายมหาศาล ที่สามารถที่จะ เข้าไปสู่จิตใจของท่านปัญญาอัญญาโกฏัญญาได้ ทำให้ศรัทธาท่านพระอัญญาโกฏัญญากลับมาใหม่คิดว่า คำนี้ สมณโคดมไม่เคยพูดพระสมณโคดมไม่เคยพูดเลย ฉะนั้นถ้าเกิดท่านพูดเนี่ย ต้องมีความหมาย ไม่ใช่วาจาเล่นๆที่ระดับพระมหาบุรุษจะพูดมาได้ เพราะว่าท่านก็เป็นผู้ที่มีสัจจะวาจาของท่านเป็นผู้ที่ได้มี สมาธิชั้นสูงอยู่แล้วด้วย มีจิตใจที่ตั้งมั่นในสมาธิได้เป็นอย่างนี้ ท่านจึงตั้งใจฟัง ความ กระด้างกระเดืองความที่ไม่สนใจ ก็ไม่มีละ แต่ว่าอีกสี่รูปคือท่านวัปปะมานมะภัททิยะอัสสชิเถระ ยังบารมียังอ่อนอยู่ เพราะไม่ได้ปรารถนาจะมาเป็นพระสงฆ์รูปแรก อันนี้เป็นบารมีของท่านพระอัญญาโกฏัญญะ ท่านพระอัญญาโกฏัญญะก็ฟัง พระเจ้าก็เทศเรื่อง นะสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งหมดมีความดับไปเป็นธรรมดา ท่านเข้าใจแล้วว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย จะเป็นต้นไม้เป็นภูเขาทะเลทุกอย่าง ที่เรามองเห็นว่ามั่นคงแข็งแรงถาวรมันก็ไม่เที่ยงแปรเปลี่ยนไป ร่างกายของมนุษย์เกิดขึ้นมาเป็นเด็กก็เจริญเติบโตขึ้นมาแข็งแรงก็แก่ชราแล้วก็ต้องจากโลกนี้ไป นะประมาณ100 ปีอย่างพวกเรานั่งกันอยู่อีก100 ปีก็ไม่มีใครจะเหลือทั้งพระทั้งโยม ที่จะเหลือกันคงจะน้อยมาก ทีเดียว อย่างนี้เป็นต้นว่าชีวิตคือมันมีความเกิดดับทุกอย่างเกิดดับ เราก็ลองมาคิดดูว่าอะไรที่ไม่เกิดดับมีไหม ในโลกนี้ในจักรวาลนี้ เราค้นไปก็จะไม่มีละ ท่านพระยาโกฏัญญะฟังแล้วจิตก็รวมเข้ามาแล้วเกิดปัญญาก็เลยเห็นธรรมะ ไม่เห็นธรรมะพระเจ้าก็เลยบอกว่าท่านพระญาโกฏัญญะนี้รู้แล้วนะรู้ธรรมแล้ว อันนี้เป็นอัศจรรย์ อัศจรรย์อย่างไร คือ พระพุทธเจ้าเนี่ยสำเร็จแล้วพระองค์รู้โดยพระองค์เองยังไม่มีใครรู้ตามอันนี้เป็นสัมมาสัมพุทธะ เมื่อพระองค์แสดงธรรม ในครั้งแรก เกิดผู้ที่รู้ตามพระองค์ เห็นตามพระองค์ได้ ชัดแจ้งอันนี้เห็นพระพุทธเจ้าด้วยใจ อีกครั้งหนึ่ง เมื่อพระพุทธเจ้าด้วยใจอีกครั้งหนึ่งแล้วเห็นธรรมะ เห็นธรรมะก็เห็นพุทธะ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์จึงครบ ครั้งแรกในโลกคือพระรัตนตรัยอันนี้เป็นดิถีที่สำคัญที่มาเวียนประจบครบรอบ ในวัน อาสาฬหานี้นะ เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระเมตตากรุณา อันกว้างใหญ่ไพศาลหาที่สุดที่ประมาณไม่ได้ถ้าพระองค์ไม่แสดงธรรม นะพระพุทธศาสนาไม่มีผู้สืบต่อไม่มีพระสงฆ์สาวก ที่นำธรรมะมาสืบต่อจากประเทศอินเดีย พระเจ้าอโศกมหาราชนำ พระอรหันตเจ้ามาประเทศศรีลังกา จากศรีลังกานั้นก็ ท่านโสนะพระอุตรเถระ นำธรรมะ มาสู่ในสุวรรณภูมิเรา แล้วก็ทางฝ่ายนู้นก็ขยายไปทางปากีสถานอัฟกานิสถาน ไปถึงประเทศจีน นะประเทศเกาหลีประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ย ประเทศเวียดนามประเทศลาวพม่า ก็คือการเผยแผ่ธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะ ถ้าไม่มีการแสดงธรรม ไม่เกิดพระสงฆ์ เมื่อไม่เกิดพระสงฆ์แล้ว ก็ไม่มีใครที่จะนำธรรมะของพระเจ้ามาพวกเราก็ไม่รู้จัก ถ้าเราเกิดขึ้นมาสมัยนี้เราก็ไม่รู้จักในพระพุทธศาสนา หนทางที่เราจะพ้นทุกข์ได้ ก็ไม่มี อันนี้ จึงว่าเป็นสิ่งที่สำคัญว่าพระธรรมจักรคำเทศคำสอนของพระองค์ตั้งแต่สมัยพุทธกาล 2,600 กว่าปีแล้ว ยังหมุนอยู่ในตอนนี้ยิ่งจะหมุนไปทั่วโลก หมุนไปประเทศต่างประเทศ นะนับถือศรัทธากันมากขึ้นมากขึ้น อันนี้ก็ด้วยบารมีของพระพุทธเจ้าที่มีเมตตากรุณามองการไกล เทศสอน หลักความจริงอันประเสริฐคือทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์ ความดับทุกข์ข้อปฏิบัติให้พ้นซึ่งความดับทุกข์นั่นเอง นั่นคราวนี้ อริยสัจสี่ก็ง่ายๆที่เราเกิดขึ้นเด็กๆก็เรียนได้เข้าใจว่าบางทีเราก็ทุกข์ใจ ก็มีเหตุว่าเอาอย่างเราทุกข์ใจ เรื่องอะไร พ่อแม่ก็ว่าเรา ครูก็ว่าเราเพราะว่าเราทำการบ้านไม่เสร็จ เพราะอะไรเพราะเราไปติด เพลิดเพลินใน การละเล่นปัจจุบันการละเล่นก็คือมันอยู่ในมือถือแล้วการเล่นเกม ต่างๆเนี่ยเด็กเพลิดเพลินไปไม่สนใจเรียนการเรียนตกต่ำ ก็ทุกข์ก็เกิดขึ้นมา เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือเราไม่ตั้งใจเรียนความพ้นทุกข์ก็ไม่เกิดขึ้นมา นี่สำหรับอริยสัจของเด็กเล็กๆก็มีอยู่แล้วล่ะถ้าศึกษาก็ง่ายๆอย่างนี้แหละ นะในชีวิตประจำวันของพวกเราก็จะต้องพบเจอกัน ฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะสร้างเหตุปัจจัย ที่จะไม่ให้ทุกข์นั้นเกิดขึ้นมาคือศีลสมาธิปัญญา นั่นเอง ก็ไม่ใช่ว่าศีลสมาธิปัญญาเพื่อความหลุดพ้นไปเลยอันนั้นสำหรับบารมีที่มากแล้วก็จะเป็นไปเองแต่ขอให้เราดำเนินตั้งแต่แรกว่า เราเป็นผู้มีทาน เป็นผู้มีศีล เป็นผู้ที่มีการ ปฏิบัติภาวนา อย่างนี้ ก็มีความหมายมากในชีวิตของเราครอบครัวของเราก็ จะมีความสงบ มีความสุขทั้งการปฏิบัติ บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ก็คือการที่เรา ดำเนิน ให้ทานรักษาศีลภาวนาเป็นการปฏิบัติที่เลิศที่สุดแล้ว นะ การที่เรามาบูชาด้วยดอกไม้ของหอมนี่ อันนี้ก็บูชาเลิศเหมือนกัน แต่จะประเสริฐขึ้นไปนั้นน่ะก็ต้อง ภาวนาทำจิตให้เราให้สงบเพราะฉะนั้นพวกเราเดินทางมาไกลๆ ก็มาน้อม บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเจ้า พระสังฆเจ้า ในวันสำคัญที่ครบรอบมาบรรจบใน วันนี้ก็นับว่า พวกเราเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี นะเราก็มาดูว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะอยู่ที่ไหนล่ะ มีครั้งหนึ่งหลวงพ่อชาก็บอกว่าพระพุทธเจ้า จะเกิดขึ้นที่ประเทศไทยไม่ได้หรือ อาตมาฟังแล้วก็ เคารพหลวงพ่อชาสูงสุดแต่ความรู้สึกของเรายังเคารพพระพุทธเจ้าสูงกว่า นะ พระพุทธหลวงพ่อชาก็เคารพแล้วแต่พระพุทธเจ้าสูงสุดละ เกิดความเคารพอย่างที่มีตัวตนของเราในใจของเรายังไม่ได้เป็นธรรมะ ยึดถือตัวบุคคลอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะ คราวนี้ เราก็แย้งๆอยู่ในใจหน่อยๆแล้วว่าพระพุทธเจ้าก็ต้องเกิดประเทศอินเดียนะ ประเทศไทยจะมาเกิดได้ยังไงเราปัญญาเด็กน้อยไม่เข้าใจนะ ไม่เข้าใจภาษาธรรม หลวงพ่อชาท่านพูดภาษาธรรมะ ภาษาธรรมะเพราะฉะนั้นถ้าพูดภาษาธรรมะอย่างนี้เนี่ย พระพุทธเจ้าก็เกิดขึ้นประเทศไทยได้เกิดประเทศอเมริกา เกิดที่ประเทศอังกฤษ เกิดประเทศนิวซีแลนด์ออสเตรเลีย เกิดต่างประเทศพระพุทธเจ้าก็เกิดได้หมดอ่ะ เพราะอะไรเพราะว่าความเป็นพุทธะ สรรพสิ่งทั้งหลาย เป็นพุทธะเป็นความว่าง ความว่างมีอยู่ในทุกสรรพสิ่งความว่างก็เป็นพุทธะ เพราะฉะนั้นคำว่าพุทธะเนี่ยคือความว่างที่มีความบริสุทธิ์เนี่ย จะอยู่ที่ไหนล่ะ ถ้าใจของเราว่างตรงนี้ ใจของเราปัจจุบันนี้ฟังเห็นความเกิดดับ เข้าใจลึกซึ้งเลยว่าทุกอย่างเกิดดับ เข้าใจอย่างชัดแจ้งเลยนะจิตสว่างไสวเข้าใจอิ่มอกอิ่มใจ เชื่อไม่ได้เกิดจากความเชื่อเกิดด้วยปัญญาขึ้นมาสักแวบหนึ่ง จิตของเราพ้นจากอุปทานพ้นจากโลกพ้นจากความเห็นผิดเปลี่ยนจากความเห็นผิดเป็นความเห็นถูกต้อง ขึ้นมา เราเห็นพระพุทธเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเห็นในใจ ถ้าเราอยู่สมัยพุทธกาลเราเห็นพระพุทธเจ้าเห็นกายเนื้อของพระองค์ เรามีความอิ่มใจปีติใจ พระพุทธเจ้าก็บอกคนนี้ยังไม่ได้เห็นธรรมนะเนี่ยมัวแต่มันยังมาติด อยู่ในรูปโฉมของพระองค์ที่งดงามอยู่ พระองค์ก็ทรงไล่พระภิกษุองค์นั้นไป พระภิกษุองค์นั้นน่ะเสียใจมากเลยตายดีกว่าเพราะเห็นพระพุทธเจ้าแล้วอิ่มใจ ถ้าเราจะรู้ว่าอิ่มใจไงอิ่มแบบ เราไม่ต้องทานข้าวทานอาหารทานอะไรก็ได้นะท่านอิ่มด้วยฌานนั่นน่ะ อิ่มได้เข้าเหมือนกับเข้าฌานสมาบัติเลย ท่านก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว ท่านจะไปกระโดดหน้าผาตายพระพุทธเจ้าไปเทศสอนซะก่อนว่าอย่าไปตายอย่างนั้นนะให้พิจารณาว่าคนใดเห็นธรรมเห็นเราตถาคต ท่านจะเข้าใจถ้าพวกเราเห็นธรรมในวันนี้เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ก็เดี๋ยวเราเห็นพระพุทธเจ้า ในใจของเราพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นที่ใจก็เกิดที่ประเทศไทยนี่แหละเพราะเรากายเนื้ออยู่ประเทศไทย อยู่ประเทศอเมริกาออสเตรเลียยุโรปอเมริกาประเทศจีนก็มีพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นได้หมดอันนี้พระพุทธเจ้าต่างภาษาธรรม หลวงพ่อชาท่านพูดเป็นภาษาธรรมแล้วเหมือนกับท่านจะยังรู้ว่า เรา พระอนันต์นี้นะต่อไปชอบไปอินเดียมากนะมาลูกศิษย์ลูกหาไปอินเดียไปกราบพระพุทธเจ้าที่อินเดียนู่นน่ะ ก็เกิดปิติใจสุขใจขึ้นมาแล้ว กลับมาคิดถึงก็ยังสุขใจก็ต้องไปบ่อยๆเพราะพระพุทธเจ้าอยู่ที่อินเดีย แต่ถ้าปัญญาถ้าเรามาเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ที่ใจนี้พระพุทธเจ้าก็อยู่เมืองไทยได้ คือเป็นพุทธะบุคคลใดเห็นธรรมเห็นเราตถาคต อันนี้สำคัญเพราะฉะนั้นพวกเราเหมือนกันอย่างพ่อแม่จากไปแล้วจริงๆยังไม่จากไปอยู่ที่ใจของเราอีกถ้าเราคิดถึงคุณความดี ของท่านนั้นเราก็ปฏิบัติตามท่านตามบรรพบุรุษอย่างวันนี้วันสำคัญทางพุทธศาสนา บรรพบุรุษของเราก็เข้าวัด ไหว้พระสมาทานศีลถวายทาน อย่างนี้เนี่ยอาตมาเป็นเด็กก็เคยเห็นผู้ใหญ่เขาเข้าวัดกันแบบนี้ ตามวัดตามวาตามต่างจังหวัด ในกรุงเทพก็ตามในประเทศไทยก็ถือว่าเป็นวันสำคัญที่เราจะมาเคารพพระศาสดาน้อมความดีถวาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะว่าอะไรเรามอบกายถวายชีวิต เมื่อเรามอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย จิตใจของเราก็จะน้อมไปละ น้อมไปสู่ธรรมะน้อมไปสู่คำสอนของพระพุทธเจ้าเราจะได้เห็นธรรม ที่พระพุทธองค์นั้นสร้างบารมีนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะเกิดตายเกิดตายเพื่อใครล่ะ ไม่ใช่พวกเราละเพื่อสัตว์โลก เพื่อมนุษย์เพื่อสัตว์โลกทั้งหลายที่จะ มีบารมีจะได้ออกไปได้เพราะฉะนั้นวันนี้ชีวิตนี้เราพยายามสร้างเถอะ พยายามทำเพราะว่าธรรมะของพระเจ้านั้นน่ะ สามารถรู้ได้ด้วยตัวเองเป็นปัจจตังเวทิตโปวิญญูหิให้เราพยายาม ถ้าเราขยันในการทำกิจการงานเราก็ได้เงินได้ทอง ถ้าเราขยันในการภาวนาปฏิบัติเราก็ต้องเห็นความจริง ที่ยังไม่เห็นเพราะว่าใจยังไม่สงบจึงต้องมาฝึกสติ ฝึกสมาธิ ของเรานะให้แนบแน่นเข้าไว้ แต่อย่างไรก็ตามเราก็มีหน้าที่การงานเราก็ทำการงานเด็กก็ไว้เด็กก็ต้องเรียนหนังสือไปอยู่ในคุณงามความดี อยู่ในการดูแลของบิดามารดา ของเราแล้วก็พร้อมปฏิบัติไปด้วยขอให้ทุกท่านนั้นจงประสบความสุขความเจริญ ในชีวิตในหน้าที่การงานเด็กๆทั้งหลายประสบความสำเร็จ ในการศึกษาเล่าเรียนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีดวงปัญญาจิตที่จะเข้าใจธรรมะของพระพุทธเจ้าทุกท่านทุกท่านเถิด